สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบาซ่าแคสเกม วันนี้เราก็ยังอยู่ Prototype 2 17 นะ หลังจากคราวที่แล้วที่กาลาเวพยายามชวนเราให้ ไป ทำภารกิจทำแผนอะไรสักอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับเมอร์เซอร์นะครับ แล้วเราปฏิเสธไปนะ วันนี้เราก็มาต่อ ภารกิจกันเลย ไกลมาก เก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน ว่าจอยผมมันมีปัญหาวะ ไอ้นี่สน ตุ้มเดียวม่อง หูฟัง Logitech นี่เสียงดีมากนะ เสียง
Kevin Duke, corporal in Blackwatch for 7 years. Says he builds furniture in his spare time. Huh.
ดุก เคอร์เรลดุกเป็นอยู่ในแบ็ควอต7ปี แล้วก็ไป ทำเฟอร์นิเจอร์ขาย กำลังจะบอกว่าไอ้หูฟังไอ้ Logitech เนี่ยเสียงดีมาก แต่ว่า ไมค์เสียงมันจะมีแบบบางจังหวะที่หอน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ ระบบไฟบ้านผมหรือเปล่า ไหนไอ้ตัวทำเฟอร์นิเจอร์ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ อืม อืม เอ้า หนีหนี อ้าวไม่เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะมั้งมันก็ยังเป็นแบ็ควอตอยู่นั่น สงสัยฟังผิด
Eyes forward, Corporal. Corporal. He keeps fucking looking at me. Keep your finger on that trigger, Corporal, or I will shoot you myself.
ฉันจะยิงแกเองเลย อะไรสักอย่าง เป็นพวกหัวร้อน ที่พูดเสียงเบาๆนี่ไม่ใช่อะไรนะตอนนี้มันดึกแล้ว กลางวันนี่แคสไม่ได้เลยเสียงแบบ อลังการ
Red Crown, this is Crossbow 2-1.
มากรบกวนมาก
We got a Goliath cornered and ready for capture, over.
Copy 2-1. Proceed with capture and prepare for Gentech team insertion.
พร้อม พร้อมจะ capture พร้อมจะเข้า
Over.
Copy that, Red Crown.
จับกลุ่มอะไรสักอย่าง
Capture a Goliath.
capture โก ไลแอด
This I gotta see.
ฮะมันจะจับโกไลแอดเลย
Red Crown, this is Hollow Point. We've done it. We've taken a Goliath captive.
ฮะ ได้โกไลแอดด้วย
Copy Hollow Point. Maintain security on the specimen until Gentech arrives to take custody. Over.
จับโกไลแอดได้
We all just wanted to congratulate you on a job well done. Over. Shit, look out! She's loose! Loose! Engage! Engage!
อื้อหือ
Capture the Goliath and pacify her. Over.
Watch and learn, assholes. Enough!
อื้อหือจะเกาะคอปเตอร์ จะไปเกาะโกไลแอดทำ แมวอะไรล่ะ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โหต้องหาขนมกินนะ อื้อหือ อื้อหือกว่าจะตัดขาได้ข้าง อื้อหือ อุ้ยแบบ อะไรเนี่ย เหมือนจอยผมจะเสีย <laughs> พูดจริง หันทิศทางไปเอง อื้อหือกว่าจะฆ่าได้เนาะ
I should charge for this shit.
ชีวิต อื้อหือ
Let's go.
ไปจุดรับภารกิจดีกว่า โหดแท้ อื้อหือ อื้อหือ เป็นเกมที่ล็อกเป้าได้ห่วยมากๆ อืม เอ้า มันช่างดุเดือดจริง
Have you found her? Do you know where Maya is?
I'm sorry, James. I'm so sorry. I've tried everything I could think of.
พ่อของเฮนรี่ พ่อของ เดียน่ากับเมอร์เซอร์
You want your daughter?
อ้าวไอ้ผู้พันลุก
And get her.
จับลูกสาวเราไป
James, wait! That signal went out all over BlackNet. Anyone could have heard it.
So?
So now Alex knows where she is too. It's a huge trap. You can't just go rushing in.
Watch me!
มันเป็นกับดักนะเธอก็รู้ใช่ไหม ไอ้เจมส์ก็บอกว่าเธอก็ช่วยฉันสิ เอ้ย ประมาณว่าคอยดูแล้วกัน
James, I looked up the address. He's at Gentech headquarters. What are you gonna
เจอแล้ว Gentech สำนักงานใหญ่ของ Gentech
Checkmate, this is Red Crown. Interrogative. What is your current mission? Over.
Relax, Red Crown. When I'm done with Heller, Blackwatch won't ever have to worry about him again.
ไม่ต้อง worry ไปเพราะว่าไม่มีทางที่จะ เข้ามาได้แน่นอน
Fuck is this door made of?
จะพยายาม เปิดประตูนี้ให้ ได้
Oh, I would, Heller, but Red Crown has control of this building.
เสียใจ
If you want Maya back, you're gonna have to fight your way in.
เรดคราวควบคุม ตึกนี้ไว้ นายไม่มีทางเปิดมันได้หรอก ว่าแล้วก็มีบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากพื้น นั่นก็คือพ่อจันเกอร์นอตสุดหล่อของเรานั่นเอง อืม อืม ตืบจังเกิลนอต แล้วเราก็ได้ความสามารถในการควบคุมจังเกิลนอตมา โอ้พระเจ้าช่วย แล้วเราก็สั่งให้มันทำลายประตูสิจ๊ะ
Destroy them!
ณตรงนี้สิ่งที่เราต้องทำ
Holy shit, Red Crowd! Heller just ate one of the juggernauts
เรา ต้อง ปกป้องจังเกิลนอตให้ได้
and now he's got control of the others!
Confirmed, Fortress 1. Your mission is unchanged.
I know the mission is unchanged, I'm just fucking telling you! Fortress 1, this is Hammerhead 4-2. Heller's directing the Juggernauts to attack the barricade. All units in proximity to the barricade. Shift fire those juggernauts! All ground units, this is Fortress 1. The barricade is taking damage. Move to engage those fucking juggernauts. Get them away from there!
God damn this store!
Checkmate, this is Fortress 1. Heller's pets are almost through the barricade. You are advised to relocate ASAP.
เอ้า ทำไมอะ
Negative. I've got a surprise from Mr. Heller.
Think you'll find I'm not much for surprises, Brooks.
มาเลยมีเซอร์ไพรส์สำหรับมิสเตอร์เฮล
Units, this is Fortress 1.
เลอร์
The main facility barricade has been breached.
ในที่สุดก็พังจนได้
Converge.
I'm only here for Maya.
ฉันมาที่นี่เพื่อเพราะ มาย่า
I know.
ฉันรู้แล้ว
What the fuck?
อะไรของแกวะ
Now do me a favor. Take your damn kid and get out of this fucking city.
ไม่ใช่ฉันหรอกที่ จับลูกนายไป ฉันจะไปจากเมืองบ้าๆบอๆ
Baby?
Dad, you should have known, Heller.
เธอควร รู้นะ
If you're not with me,
ถ้าเธอไม่มากับฉัน
you're against me. Don't keep Alex waiting.
เธอก็ อย่าทำให้อเล็กรอล่ะ กาลเวนี่เองนี่ก็คือ หลอกใช้เรามาตลอด นะมาคาราเวก็ลักพาตัว มาย่าไปนะครับ และนี่ก็คือ Prototype part 16 นะครับ part หน้าคงจะเป็น part สุดท้ายแล้ว นะโอเคครับ part นี้ไว้แค่นี้กันครับ
James! James, what happened? James?
เอเลน่าโทรมาเกิดอะไรขึ้น
He's got it.
What? Who does?
Your goddamn brother is who.
Oh, God.
ไอ้พี่ชายบ้าบอของเธอนั่น
James, go. Do whatever you have to.
ได้ตัวเธอไปนะได้ตัวมา ย่าไปนะ
He's not my brother anymore.
เขาไม่ใช่พี่ชายฉันอีกนะเกม โอ้โหไปก่อนดีกว่าครับไม่ไหวละ โอเคเดี๋ยวค่อยมาเริ่ม part ภารกิจสุดท้ายกัน part หน้าครับ